ที่ภูเหล็ก สแมง มันแล้วที่ภูเหล็กไฟ
สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ
ที่ไทย
วันนี้เป็นวันปีใหม่แล้วนะคะ วันที่ 1 มกราคม 2565 นะคะ วันนี้กระท่อมชมจันทร์ channel ป้าเปียกนะคะ ก็มา พามาดูบรรยากาศยามสายๆยาม
ยังจำ
สายวันนี้เที่ยงวันนี้นะคะ น่าจะเที่ยงแล้วนะ
สองเฮา
ก็
เคียงคู่กัน
ตื่นเช้าขึ้นมาป้าก็ทำหลายสิ่งหลายอย่างแล้วนะคะ วันนี้ใกล้เที่ยงค่ะตอนนี้เป็นเวลาใกล้เที่ยง
ลมหนาว ดอกจำปา
ก็เก็บข้าวของนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็น้องไหมทองเห็นไหมคะ น้องไหมทองก็มานอนอยู่กับยายนะคะ นอนพักอยู่กับยาย เมื่อคืนน้องไหมทองก็นอนอยู่กับยายตรงนี้นะคะ เมื่อคืนพวกเรายึดตรงนี้นะคะศาลาตรงนี้เป็นที่พักผ่อนนะคะ
ใจคน
ตอนนี้คุณลุงก็กำลังแต่งเพลงให้หลายๆคนนะคะ เข้าใจว่าตอนนี้เป็นคิวของพี่ลาวัน channel นะคะ คุณลุงกำลังแต่งเพลงให้กับพี่ลาวัน channel ซึ่งจะตอบโต้กับไทยบ้านนอกเด้อนะคะ เป็นเพลงตอบกันระหว่างชายหญิงนะคะ โอ้ป้าเปียกฟังแล้วขนลุกเหมือนกันนะ ดูเพราะเหมือนกันนะพี่ลาวันสำหรับเพลงนี้ก็เพราะไม่แพ้เพลงหนาวใจไทยบ้านนอกนะคะ ก็ไม่รู้นะชื่อเพลงใหม่ชื่ออะไรป้าก็ยังจำไม่ได้ที่เขาเปลี่ยน แต่ว่าเพลงนี้ ก็ไพเราะไม่แพ้กันเลยแหละพี่ลาวันเนาะตอนนี้ก็ป้าก็ให้ดูบรรยากาศนะคะ บรรยากาศที่ หลังจาก ส่งท้ายปีเก่าเมื่อคืนแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มาต้อนรับปีใหม่กัน หลายๆที่ก็ยังมีเสียงเพลงนะคะ เสียงเพลงอึกทึกคึกโครมอยู่มาเป็นระยะระยะนะคะ คาดว่าคืนนี้นะคะ คงจะเป็นอีกวันหนึ่งที่ จะมีเสียงเพลงจะมีการฉลองกันแบบสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ เนื่องจากว่าเป็นวันหยุดต่อเนื่องไปจนถึงวันที่3นะคะ ก็เลยทุกคนคงน่าจะสนุกอีกนะคะสำหรับคืนนี้ แต่สำหรับป้าเปียกกับคุณลุงก็ทำงานนู่นนี่นั่นไปเรื่อยๆ อย่างคุณลุงก็เหมือนเป็นการพักผ่อนแต่คุณลุงก็ใช้สมองนะคะ คุณลุงแต่งเพลงให้ กับหลายๆคนที่สั่งจองมานะคะ น้องไหมทองก็นอน หลับบ้างลุกขึ้นดื้อลุกขึ้นเล่นบ้างเป็นกำลังใจให้ตาดายอยู่ตรงนี้นะคะ ตากับยายนะคะ น้องไหมทองก็เป็นกำลังใจให้เราเป็นกำลังใจให้กันและกัน เขาต้องการความอบอุ่นจาก คนจากเจ้าของจากเจ้านายนะคะ เราก็รักเขาเหมือนลูกนะคะ เป็นหลานไปแล้ว น้องไหมทองหลานตาหลานยายไปแล้วนะคะเนี่ย ดูสิน่ารักเชียวเวลาที่เรานอนลงอย่าได้นอนลงเชียว น้องก็จะมาเล่นยุกยุกยิกยิกมากัดนู่นแค่นี่ไม่ให้เราได้อยู่ดีหรอกนะคะ ก็ดื้อซนไปตามประสาเด็กนะคะ ก็นอนฟังคุณตา เล่นกีตาร์ร้องเพลงอยู่ตรงนั้นนะคะ ก็เป็นเช้าที่สดใสนะคะ ตื่นเช้าขึ้นมานะคะ เป็นเช้าที่สดใสนะคะ อากาศแจ่มใสแดดนะคะ วันนี้แดดจ้า ไม่มีเมฆนะคะ แล้วข่าวก็ว่าจะหนาวด้วย จะยังมีลมหนาวอากาศเย็นอยู่นะคะ ในช่วงนี้ ก็ได้บรรยากาศที่ดี ได้พักผ่อนนะคะ ตอนนี้ป้าเปี๊ยกก็ให้เห็นบรรยากาศที่ว่า เราอยู่ใต้ร่มไม้ร่มรื่นนะคะ แล้วก็อยู่ที่ศาลาพักร้อนตรงนี้ที่ป้าเปี๊ยกเรียกว่าลานเพลินนะคะ ก็ เมื่อคืนเรานอนอยู่ที่นี่ด้วยนะคะ กับน้องไหมทอง ไม่มียุงนะ ไม่ได้กางเต็นท์ไม่ได้กางมุ้ง แต่ไม่มียุง เพราะว่าเมื่อคืนอากาศเย็นนะคะ หลังจากที่ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ผ่านไปอากาศจะเย็นหนาวมากเลยนะคะ ต้องห่มผ้า แล้วก็มานอนกับน้องไหมทองอยู่ตรงนี้ น้องไหมทองก็นอนกับตากับยายนะคะ ก็เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นนะคะ ก็ดีด้วย พี่ปอยนอนในบ้าน พี่ปอมนอนอยู่บนบ้านนะคะ เมื่อคืนตากับยายกับน้องไหมทองก็นอนอยู่ข้างล่าง โอ้โห บรรยากาศดีดีนะคะ คืนนี้ไม่แน่ตายายอาจจะพาน้องไหมทองนอนอยู่ศาลาตรงนี้อีกก็ดีด้วยนะคะ แต่ถ้ามียุงหรืออากาศเย็นมากๆ แล้วก็เอาเต็นท์มากางนะคะ นอนเต็นท์นะคะ มันก็จะได้บรรยากาศที่ ดีอีกแบบหนึ่งว่าเราได้นอนเที่ยวอยู่ในสวนป่านะคะ เรากางเต็นท์นอนอยู่ในสวนป่า แต่ว่าอันนี้มันเป็นบ้านของเราเอง เราจึงรู้สึกอบอุ่นและก็ปลอดภัยนะคะ นี่ก็คือเป็นบรรยากาศดีๆ ที่เราสร้างขึ้นมาด้วยว่าเราต้องการแบบนี้นะคะ ต้องการบรรยากาศที่สดชื่นร่มรื่น มีแมกไม้ มีต้นไม้ แล้วก็มีลานหิน แล้วก็มีกองฟางนะคะ กองฟาง มีน้องแกะน้อย มีกองฟางอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ทำให้เรานี้ รู้สึกว่าอบอุ่นเหมือนได้ย้อนอดีตกลับไปที่ครั้งที่คุณพ่อนะคะ พาป้าเปียกนะคะ ไปนอนนานะคะ นอนอยู่ที่ทุ่งนาจริงๆนะ ไม่ใช่ความหมายนอนนาเหมือนทุกวันนี้ที่เขาพูดกัน แต่อันนั้นเราไปนอนอยู่ที่นา คุณพ่อก็ทำซุ้มให้นอนนะคะ เราก็ยังคิดถึงบรรยากาศกลิ่นอายของฟางข้าวนะคะ กลิ่นอายของทุ่งนา ฟางข้าว กลิ่นโคลนสาบควายนะคะ ก็ยังติดตาตรึงใจนะคะ ว่าเราเกิดมาแต่ตมนะคะป้าเปียกนี่เกิดแต่ตม คุณลุงก็เกิดแต่ตม พวกเราทำงานได้ทำงานเป็นทำงานที่ทุ่งนาได้ ทำงานที่สวนได้ เราจึงเอาประสบการณ์ที่บรรพบุรุษให้มาก็คือการปลูกนะคะ การปลูกต้นไม้การทำไร่ทำนา ก็เอาประสบการณ์ตรงนั้นมาทำสวนนะคะ ก็ปลูกไป ก็ดูจากคนอื่นบ้าง น้องชายครูแมวก็บอกบ้างเพราะครูแมวเขาเรียนจัดสวนมาด้วย เขาก็บอกนู่นนี่นั่น แต่ป้าก็ไม่ได้ทำตามที่เขาบอกทุกอย่าง เพราะว่าป้าก็ทำไปตามมีตามเกิดตาม เท่าที่มีเวลาเท่าที่เวลามี แล้วก็พื้นที่ของเราก็ไม่เรียบสม่ำเสมอนะคะ ค่อยๆปรับมาปลูกต้นไม้เสร็จจึงค่อยๆปรับนะคะ ก็ปรับไปปรับมามันก็ดูดีขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ทำให้เรามีความสุขใจสบายใจถึงแม้ว่าเราจะไม่สบายกายนะคะ เราทำงานตลอดเคลื่อนไหวร่างกายแทบจะตลอดทั้งวัน แล้วก็ถ้านั่งลงก็คือใช้สมองเหมือนที่คุณลุงกำลังอยู่ตรงนี้ เวลาที่นั่งเล่นกีตาร์นี้ คุณลุงไม่ได้เล่นกีตาร์จีบสาวเหมือน สมัยก่อนที่คุณลุงจีบป้าเปียกเนอะ <laughs> คุณลุงไม่ได้เล่นกีตาร์จีบสาวตอนนี้ แต่ว่าคุณลุงกำลังแต่งเพลงให้สาวจีบหนุ่มนะคะ ก็คือ สาวพี่ลาวัน channel นะคะ จะจีบ ตอบโต้กับเพลงไทยบ้านนอกเด้อที่คุณลุงแต่งให้นะตอนนี้ เมื่อคืนนี้พี่ลาวันก็เข้ามานะ เข้ามาที่ช่องกระท่อมชมจันทร์ของป้าเปียกตอนไลฟ์นะคะ ตอนขึ้นไลฟ์สดนะคะ ก็มาทักทายถามไถ่ก็ถาม เพลงหนูเป็นยังไงบ้างเพลงหนูเสร็จหรือยังหนูรออยู่นะคะเพิ่นว่า นะเมื่อคืนนี้ต่างคนทุกคนก็อยากจะได้เพลงก็เยอะอยู่นะคะ เห็นคุณลุงก็ทำไม่รู้ว่าเกาให้ใครบ้างนะคะ เนี่ย ก็แต่งเอาไว้ก็ขัดเกลาก็อะไร ก็เป็นบรรยากาศที่ ในวันหยุดพักผ่อนของเรานะคะ วิธีพักผ่อนของคุณลุงก็คือแต่งเพลงไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็วิธีพักผ่อนของป้าเปียก็ดู สวนดูนู่นนี่นั่น แต่บ้านนี้ยังไม่ได้ยุ่งเลยนะคะป้าเปียกจะรอจนกว่าที่ ปรับปรุงบ้านเสร็จ แล้วก็น้ำตกของเราตรงนั้นเสร็จป้าเปียกก็จะ ได้สังคายนาได้จัดบ้านใหม่ อีกทีหนึ่งนะคะ ให้มันดูดีให้มันดูสะอาด แล้วก็ให้มันดูน่าอยู่มากขึ้น ทั้งภายในและภายนอก ตอนนี้ป้าเปียกกำลังปรับปรุงภายนอกนะคะ ก็เก็บกวาดใบไม้ใบหญ้าไปเท่าที่จะทำได้อยู่ วิธีพักผ่อนของพวกเราก็คือการได้ทำงาน เล็กๆน้อยๆอยู่ในบ้าน แต่ว่าเวลาทำจริงๆก็คือทำเยอะทำหนักนั่นเองนะคะ สรุปแล้วคือ ทำอยู่เหมือนเดิม <laughs> ทำอยู่เหมือนเดิม คงไม่ได้นอนฟังเพลงอยู่เฉยๆนะคะ ก็ขอบคุณมากๆค่ะป้าเปียกก็มาเล่าสู่กันฟังถึงตอนนี้นะคะ บรรยากาศที่สวนชมจันทร์ที่กระท่อมชมจันทร์เป็นอย่างไรบ้าง กับปีใหม่ที่ผ่านเข้ามานะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ